สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อปวีรพลนะครับในเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ดอท คอม นะครับเว็บไซต์ที่การันตีเรื่องของฟุตบอลมีให้เลือกถึงห้าค่ายทั้ง ยูฟ่า สโป แล้วก็ MaxBet นะครับแน่นอนว่าเมื่อวานที่ใครตามผมรวยทุกคนอะไรมันจะถูกสี่คู่เป๊ะแบบนี้ขอคนละหนึ่งกำลังใจขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับเมื่อวานนี้ใครไม่รวยตีตายจริงๆนะครับผมบอกแล้วว่าเลสเตอร์ชนะเลสเตอร์ถล่มเวสต์บรอม สามศูนย์ ผมบอกแล้วว่าทางฝั่งของ เอเวอร์ตันไม่แพ้สเปอร์แน่นอนสุดท้ายเอาชนะสเปอร์ได้เลยหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเลวินดอฟสกี้ครับคาเวิร์ตเลวินนะฮะโอ้โหฮาเมสเล่นดีมากนะครับแต่ผมเอ่อคนได้ man of the match เป็นอลันเมื่อวานสามคนตัวใหม่ของเอเวอร์ตันลงครบถ้วนเลยก็คืออลันฮาเมสแล้วก็ดูกูเร่แต่คนที่ผมชอบที่สุดกันกลายเป็นดูกูเร่นะครับคือฮาเมสดีเทคนิคสุดยอดอยู่แล้วแต่เขาได้บอลเยอะเกินไปนะสำหรับผมคือการมีของนักฟุตบอลระดับ playmaker แบบเนี้ยเหมือนตอนแมนยูมีเวรูนี่คนอื่นจะได้บอลน้อยนะครับเมื่อวานผมมองว่าริชาร์ลิสันกับคาเวิร์ตเลวินนะได้บอลน้อยเกินไปนะครับแต่ก็เก่งอยู่แล้วแหละแต่ผมชอบดูกูเร่สุดเมื่อคืนนี้ใครแฟนเอเวอร์ตันนี่บอกเลยฮะปีนี้ต้องอย่างน้อยๆต้องมีเอาจริงต้อง top ไม่ top six ก็ top seven นะอย่างน้อยก็ต้องไปยูโรป้าลีกให้ได้อะ จำเป็นอย่างยิ่งแล้วบอลถ้วยก็ไปไกลที่สุดเพราะว่ามีกุนซือสุดยอดมีเจ้าของทีมที่ร่ำรวยและมีนักฟุตบอลที่มันแบบเกรด บี บี B บวก A อะไรอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะเมื่อคืนนี้ถูกไปเอเวอร์ตันไม่แพ้ก็ชนะเลยนะครับคู่แรกนี่ผมให้เลสเตอร์ชนะก็ชนะสองคู่ที่สามผมบอกว่าเปเชไม่ชนะมักเซยเกินหนึ่งลูกให้อยู่มักเซยมักเซยชนะเลยนะฮะแล้วเนย์มาร์ไปทะเลาะกับชาวบ้านเขาด้วยตัวไล่ออกไป คู่ที่สี่ผมบอกว่าบาเลนเซียชนะเลวันเต้แล้วก็เฉือนหนึ่งลูกนะฮะสี่คู่ล้วนๆครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับเมื่อวานใครไม่รวยตีตายจริงๆนะครับขอคนละหนึ่งกำลังใจว่าแม่นขนาดไหนนะครับนี่คือเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ครับไปรวยกันได้ แอท ที เด็ด เก้าศูนย์ เอส ตรงนี้แอดเลยและมีของกินทุกวันนะครับจัดไปขนมจีนแกงไก่เมื่อวานสี่คู่แบบนี้วันนี้ต้องกินอะไรอ่ะ ต้องกินระดับโอโทโร่ครับวันนี้ใครกินซูชิจะรู้ว่าโอโทโร่คือสุดยอดซูชินะครับสามชิ้นเนี่ยชิ้นอ่าปลาแซลมอนเนี่ย อ่าสมมุติเราสั่งแซลมอน เอ่อแซลมอนซูชิอ่าจะประมาณสองร้อยบาทนะครับถ้าสั่งเป็นแซลมอนซาชิมิที่จะเป็นปลาล้วนๆอ่ะหกชิ้น เต็มที่ก็หนึ่งร้อยแปดสิบแต่โอโทโร่ฮะโอโทโร่คือสุดยอดซูชิก็คือมีแค่สามชิ้นครับแปะวางเงี้ยสามชิ้นเนี่ย ชิ้นละพันครับ สามพัน วันนี้ต้องกินโอโทโร่ครับผมจัดไปนะฮะอ่ะใกล้จะ เอ่อหวยออกแล้วมาลุ้นฟุตบอลกันก่อนคืนนี้มีสองคู่ premier league นะครับไปกันที่เชลซีก่อนครับเจอกับไบรตันไปเยือนที่ เอเม็กซ์สเตเดียมคู่ที่เคยอุ่นเครื่องมาแล้วแล้วเชลซีไม่ชนะโดนด่ากันไปวันนี้นักเตะตัวหลักๆจะลงกันครบครับทั้งไคฮาวเวต อ่าเทียโกซินวานะครับแล้วก็ทิโมแวร์เนอร์ผมว่าสามตัวนี้ลงแน่ๆฮาคิมซีเยกผมยังไม่มั่นใจ อาจจะต้องแยกตำแหน่งกับ ทางฝั่งของคริสเตียนพูลิซิชหรือคนละฝั่งก็ได้นะครับโอ้ตัวผู้เล่นพร้อมเพรียงครับไม่ชนะก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะครับและอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเนี่ยชนะไปก่อนแล้วแมนซิตี้กับแมนยูยังไม่ลงสนามเป็นโอกาสดีที่เชลซีต้องเก็บชัยให้ได้และผมว่าต้องยิงให้เยอะด้วยวันนี้เชลซีจะเอาชนะสองประตูครับจัดไปสิงห์บลูของแลมพาร์ดครับ คู่ที่สอง เอ่อดูยากนิดนึงเชฟยูเจอกับวูฟ เพราะผมก็ยังไม่มั่นใจว่าไอ้ second season syndrome หรือว่าซีซั่นที่สองมักจะห่วยเสมอของแต่ละทีมเนี่ย จะเป็นยังไงผมยังเดาไม่ออกว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเล่นได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ในซีซั่นใหม่นี้นะครับส่วนวูฟผมมั่นใจนักเตะเขามีประสบการณ์นะครับ เอ่อแต่วูฟต่อในราคาแบบนี้เนี่ยผมให้เชฟยูดีกว่าผมว่าออกออกที่ผลเสมอแต่คู่นี้ไม่ชัวร์นะครับคู่แรกชัวร์เชลซีคู่นี้เอาน้ำจิ้มแล้วกันผมให้เชฟยูเสมอครับ คู่ที่สามเดฟเบโพคาวครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกไปเยือนดุยส์บวกดุยส์บวกคือบอลเยอรมันบอลถ้วยเนี่ยนะครับ จะเอาจริงตัวจริงจะลงสนามเยอะมากไม่เหมือนกับ premier league ไปเล่น เอฟ เอ คัพหรือไปไปเล่นลีกคัพเขาจะเอาสูตรสำรองผสม แต่บอลเยอรมันเนี่ยพอเป็นเดฟเบโพคาวเขาจะจัดเต็มมากๆเลยเพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ผมมองว่าดอร์ทมุนด์ก็จะไล่ถล่มดุยส์บวกได้อย่างน้อยมีสามประตูก็ได้กำไรแล้วเพราะฉะนั้นสามคู่ในวันนี้นะครับชัวร์เชลซีและดอร์ทมุนด์ครับคู่แถมเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดละกันคู่นี้ยังไม่มั่นใจนะครับอ่ะจัดไปทีเด็ด เก้าสิบ เอส ตรงนี้ แอดไลน์เข้ามาแล้วเข้าเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช พรุ่งนี้เราจะไปกินโอโทโร่ด้วยกันสวัสดีครับ